สวัสดีครับ มื้อนี้พามากินปลาพี่น้อง กินปลานาลุงเขียว
โอ้ ไข่ก้อนใหญ่เนาะ
กับ
เขามีอยู่ติ
ครับ
ปลาไข่
น้ำโสม
กับน้ำโสม
ขาว เออ โสมขาว เอายกมาใหญ่
เอายก
อันนี้เซียนแหนะ
โอ้ย จะมาบาปเนาะ
เอายก ยกไง เออ
ไม่หยังก็แบบกินเล่น กินเล่นซ้ำซื่อๆ
ไข่ปลาเด้อบัดนี้
โอ้ย ไข่ปลาเบิ่ง
ปลาเนี่ย
นั่น เบิ่งไข่ดู
จำเจริญ จำเจริญ
เป็ก เอาไง จวด
เดี๋ยวมัน
บรรยากาศอยู่ทุ่งอยู่
ไข่ ไข่เป็นหมื่นโตแล้ววะเนาะ
โอ้ย ว่าแต่หมื่นแล้ว
สวนผสม เฮ็ดสวนผสมไว้กินยามแลงบ่ลุงเขียว
โอ้
เด้อบัดนี้เป็นเรื่องหมดนะ
เป็ก เป็กไง
โควิด
โอ้ แก้วก็แก้วใหญ่โพดเนาะ
เออ
ว้าย แซ่บแซ่บ
ไข่ปลามันยังแซ่บเลย
อันนี้ปลาตะเพียนเด้อบัดเด้อ
ปลาตะเพียน
นั่น ปลาตะเพียน
ปลาตะเพียนแซ่บแซ่บบัดนี้ เออ มาโอ้ย ลุงเอ้ย
ผู้ใดอยู่กรุงเทพฯ กรุงไทยก็บรรยากาศบ้านเฮาเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง พามากันมาอยู่ ผู้ใดมีเงินก็มาอยู่โลด
เออ
นี่บัดนี้ นี่บัดนี้ โอ้ย อยากแซ่บเลยบัดนี้
เบิ่ง เออ คนหนึ่งนอนบ่กินเลยนะ เบิ่ง
กินมากเลยก็มาก
ครับ
ปลา ปลาตัวใหญ่เนาะ อันนี้ตัวบ่ค่อยใหญ่ปานใดวะเนาะ
บรรยากาศครับ
ตัวบ่ค่อยใหญ่ปานใด
เอาลุงเขียว เบิ่งพี่น้องเบิ่งปลา
กรอบ
เซียนแหพุ่น บ้าน ใหญ่เรากินปลาเซียนแหครับเนี่ย เซียนแหแห่งบุรีรัมย์ วานน้ำมูลกะเก่ง บรรยากาศเย็นดีครับ ปิ้งปลา กินเหล้าขาว เอาซ้ำนี่แหละครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ครับ